อาร์เจนตินาเคยเป็นหนึ่งในประเทศที่น่าจับตามองที่สุดในโลก ถึงขั้นมีโอกาสติดอันดับประเทศร่ำรวย 1 ใน 10 ของโลกได้เลยทีเดียว แต่อาร์เจนตินาในวันนี้เรียกว่าล้มลุกคลุกคลานสุดๆไปเลยล่ะค่ะ ล้มละลายมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง ส่งออกก็แย่ เงินเฟ้อก็พุ่ง ประชาชนยากลำบาก วนเวียนไปไม่รู้จบสิ้น จนมองไม่เห็นแสงสว่างเลยว่า เรื่องราวอันแสนสาหัสนี้จะไปจบลงที่ตรงไหน เรื่องราวเหล่านี้จะเป็นมาอย่างไร คลิปนี้เราจะบรีฟให้คุณฟังค่ะ เมื่อช่วงศตวรรษที่ 19 อาร์เจนตินาเป็นหนึ่งในประเทศที่มั่งคั่ง และมีอนาคตที่สดใสมากที่สุดแห่งหนึ่งในโลก เรียกว่าเป็นที่ล่อตาล่อใจนักลงทุนจากยุโรปและสหรัฐอเมริกา จนอาร์เจนตินามีเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ด้านประชาชนชาวอาร์เจนตินาก็อยู่ดีกินดี มีรายได้ต่อหัวที่สูงกว่าคนอิตาลี ญี่ปุ่น และฝรั่งเศสเสียอีก รายได้ส่วนใหญ่ก็มาจากการส่งออกสินค้าเกษตร จำพวกผลิตภัณฑ์ถั่วเหลือง น้ำมันดิบ ข้าวสาลี ยานยนต์ และเนื้อสัตว์เป็นต้น ซึ่งมีประเทศคู่ค้าสำคัญใหญ่ๆ ได้แก่บราซิล สหรัฐ ชิลี และจีน เรียกว่าการส่งออกนับเป็นเครื่องจักรสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศเลยทีเดียว กุญแจสำคัญที่ทำให้สมัยก่อนอาร์เจนตินารุ่งเรืองได้แบบนี้ เป็นเพราะคนคนนี้ค่ะ ฮวน บาติสตา อัลเบอร์ดีที่ได้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับหนึ่งขึ้นมา ทำให้รัฐบาลไม่สามารถเข้ามาแทรกแซงเสรีภาพทางเศรษฐกิจของภาคเอกชนได้ ทำให้เอกชนประกอบกิจการกันได้อย่างเต็มที่ และไม่มีข้อจำกัด เรื่องราวพลิกผันเริ่มเกิดขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 เมื่อเครื่องจักรขับเคลื่อนเศรษฐกิจชิ้นสำคัญอย่างการส่งออกได้หยุดชะงักลง เพราะว่าคู่ค้ารายใหญ่ทั้งหลายได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจจากสงคราม ทำให้การนำเข้าสินค้าอาร์เจนตินได้น้อยลงทีนี้ล่ะค่ะปัญหามากมายก็เริ่มผุดออกมา เริ่มแรกมาจากความไม่พอใจของกลุ่มคนชนชั้นกลางและสูง ที่ตัวเองเริ่มมีรายได้ลดลง ซึ่งคนเหล่านี้ก็ได้ประโยชน์อย่างมากในช่วงยุคเศรษฐกิจรุ่งเรือง เพราะธุรกิจส่งออกส่วนใหญ่ก็มีพวกคนชนชั้นนี้ล่ะค่ะที่ครองกิจการแทบทั้งหมด ต่อมาปัญหาที่ถูกซ่อนไว้ใต้ดินก็เริ่มถูกขุดออกมาเรื่อยๆ เช่นปัญหาการเล่นพรรคเล่นพวก และปัญหาคอร์รัปชันโกงกินประเทศซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ที่เริ่มผลักประชาชนทั่วไปให้ออกจากขั้วการเมืองและอำนาจทางเศรษฐกิจ เมื่อประเทศดำเนินไปแบบนี้กลับมีนักการเมืองที่เห็นโอกาสจากปัญหาดังกล่าวเข้ามาเป็นฮีโร่กอบกู้ประเทศด้วยการชูนโยบายโค่นล้มกลุ่มคนรวยและเริ่มนโยบายประชานิยมที่มีขั้นตอนง่ายๆคือการแจกแล้วแจกอีกแจกไม่อั้นโดยที่ประชาชนเองก็ไม่สนว่าเงินที่ได้รับนั้นได้มาจากไหน หนึ่งในช่วงที่มีการใช้นโยบายประชานิยมอย่างเข้มข้นมากที่สุด คือในช่วงของนายพลฮวนเปรอน เรียกว่าแจกจนชาวอาร์เจนไตน์ติดนิสัยรักสบาย ไม่ต้องทำงานก็อยู่ได้ ซึ่งสิ่งนี้แหละค่ะทำให้เงินสำรองของประเทศ เริ่มจะร่อยหรอลงเรื่อยๆ จนต้องไปหายืมจากประเทศพันธมิตร แต่ถึงกระนั้นก็ยังแจกเงินต่อไปเรื่อยๆ ไม่ยอมหยุด ซึ่งในยุคของเปรอนเขาเป็นคนที่ประกาศเปลี่ยนรัฐธรรมนูญของอัลเบอร์ดีทำให้ภาคเอกชนถูกจำกัดการค้า หลายรายก็ถูกโอนถ่ายให้เป็นกิจการของรัฐด้วย นำมาซึ่งความเลวร้ายของเศรษฐกิจในประเทศ เมื่อเงินสำรองหมด การค้าและการส่งออกก็ไม่ดี รัฐบาลจึงพิมพ์เงินขึ้นมาใช้เอง ส่งผลให้เงินเฟ้อหนัก ประชาชนมีรายจ่ายเพิ่มขึ้น จนทนไม่ไหว สุดท้ายเปรอนจึงถูกรัฐประหารล้มอำนาจลงในปี 1955 ส่วนอาร์เจนตินาก็เข้าสู่สถานะล้มละลายในปี 1956 หรือ 40 ปี หลังวันที่เริ่มใช้นโยบายประชานิยม หลังจากวันนั้นอาร์เจนตินายังคงล้มลุกคลุกคลานมาเรื่อยๆ ปัญหาเศรษฐกิจก็ยังไม่ได้หายไป ลากยาวมาจนถึงยุคช่วงปี 2000 จนต้องมีการกู้ยืมเงินจาก IMF มาใช้จุนเจือประเทศ แต่ IMF ก็มีข้อแม้ว่าอาร์เจนตินาจะต้องยกเลิกนโยบายประชานิยมอย่างเด็ดขาด สุดท้ายก็ผลักให้ประชาชนต้องลำบากจากค่าครองชีพที่พุ่งสูงขึ้น ซึ่งในช่วงพฤษภาคมปี 2023 นี้ เงินเฟ้อกลับมาพุ่งสูงอีกแล้วค่ะ และพุ่งสูงที่สุดในรอบหลายปี ด้วยตัวเลขที่พุ่งสูงขึ้นไป แตะที่ 109% ภาพที่เราเห็นคือประชาชนต้องไปหากระดาษแข็ง พลาสติกหรือขวด เพื่อเอาไปขายประทังชีวิต ขอแค่ได้เงินสัก 2,000 ถึง 6,000 เปโซต่อวัน ก็แค่ 300 ถึง 800 บาทต่อวันก็ยังดีละค่ะ ชาวอาร์เจนไตน์คงต้องรอลุ้นกับการเลือกตั้งทั่วไป ที่กำลังจะมีขึ้นในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้แล้วล่ะค่ะ และนับเป็นโจทย์สำคัญที่รัฐบาลใหม่จะต้องแก้ให้ได้ เพื่อแก้ไขปัญหาปากท้องของประชาชน และฉุดประเทศอาร์เจนตินาขึ้นจากหลุม เมื่อหนึ่งศตวรรษที่แล้ว อาร์เจนตินาเคยเป็นประเทศที่มีอนาคตสดใสมากที่สุดในโลก แต่ก็ล่มจมเพราะการคอร์รัปชันและจมอยู่กับเนื้อร้ายอย่างนโยบายประชานิยม จนประเทศชาติไม่พัฒนาไปไหน ทุกวันนี้ประเทศก็ยังคงดิ้นรนกับการแก้ปัญหาเงินเฟ้อที่มองไม่เห็นปลายทางว่าจะไปจบลงที่ตรงไหน ประชาชนเองก็ต้องก้มหน้าก้มตาทำงานกันต่อไป เพื่อประทังชีวิตกันต่อไปนั่นแหละค่ะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของ beartai BRIEF ด้วยนะคะ